สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้คมพันธ์จะ คมพันธ์จะผัดหอยนะคะ ผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ชื่อเมนูค่ะ หอยสมุนไพรผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราค่ะ ตอนนี้กำลังโขลกพริกคุณฤทธิ์ขาขอกระเทียมสี่กีบค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้กระเทียมสี่กีบค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่กระเทียมสี่กีบค่ะ หอมหอม วันนี้ผัดให้คุณสามีทานค่ะ คุณสำริด อร่อยอร่อยเลยค่ะ ไม่ใช่พริกแกงนะคะ คุณพันอยาก มีเป็นเมนูที่แบบ ใช้ โขลกพริกเองค่ะ โขลกแบบหยาบๆข่าตะไคร้ โขลกไปโขลกมาเหมือนเหมือนโคกโคกหลุเลย โคกหลุดีพี่ดิ ใช่เปล่าเนี่ยทำไมเป็นดังดึงดึงดึงแบบนี้ โคกก้นซอดบ่เนาะพี่น้อง ตำแห้งเลยก็ได้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมสี่กลีบค่ะ นี่ค่ะ หอยได้มาจากน้องเตือนใจนะคะ น้องเตือนใจ ซื้อมาจากน้องเตือนใจ น้องเตือนใจไปหาหอยมาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พริกเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วตั้งกระทะเลยค่ะ เอามาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กระทะตั้งไฟ ร้อนๆ ใส่น้ำมันค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ มีน้ำล้างครกด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำล้างครกด้วย น้ำล้างครก หอมๆด้วยค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้างครกนะหอมเอาใส่ค่ะ นี่ค่ะ หอมๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โห ใบกะเพรา ครูฤทธิ์เป็นผู้ช่วยกุ๊กค่ะวันนี้ค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกระเพราค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดหอมๆนี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห หอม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  ใส่หอยลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่หอยลงไป ใส่หอยลงไปผัดเลยค่ะ โอ้โห เมนูเด็ดเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ขออภัยค่ะ เมนูเด็ดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ซอสหอยลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ชูรสค่ะ ชูรส หนึ่งช้อนชา เกลือ กระชับรสชาติ เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำล้างครก ใส่น้ำล้างครกน้ำด้วยค่ะพี่น้อง ปึ๊บ ขออภัยค่ะ น้ำล้างครกสามทัพพีใส่ลงไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกระเพราค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มากินน้ำกันเด้อค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไป นิดนึงนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ <coughs> แล้วก็ ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะต้นหอมด้วยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ สมุนไพรใบกะเพราใส่ต้นหอมด้วยแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกระเพราค่ะนี่ค่ะ หอยน้องสาวน้องเตือนใจ <coughs> ขออภัยค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเมื่อนี้ค่ะผัดหอยผัดหอย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ ใส่ใบกะเพราใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผัดหอยผัดหอย อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกระเพรา อร่อยเลิศค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ผัดหอยผัดหอย แซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์ตัดตักใส่ถาดรีวิวให้ดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราค่ะ แซ่บๆนำกันด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกระเพราค่ะ ผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ผัดหอยสมุนไพรใบกะเพราด้วยค่ะพี่น้องเด้อใบกะเพรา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 ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆนำกันด้วยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ